วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ซี แอล เอ็ม ตำบลถ้ำแค่ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายสุภสิทธิ์ ก่อเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสาคู นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ นายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายคมกฤษชินชนะ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ยี่สิบห้า อำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม และประชาชน ร่วมให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากทางนี้เนื่องจากพื้นที่โคกหนองนาโมเดลของนางบุญมีทุมมา เป็นเจ้าของแปลง เป็นพื้นที่ต้นแบบในการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล เป็นแปลงที่ได้ดำเนินการประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ถือเป็นต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวว่าการเดินทางมาในวันนี้สิ่งสำคัญคือกระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญในการรับฟังเสียงสะท้อนจากพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายสำคัญทั้ง สิบเอ็ด ประการ จนมีผลการดำเนินงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์ และได้รับคำชื่นชมจากประชาชนตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา และขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวอย่างต่อเนื่องสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยอย่างเคร่งครัด อาทิ ด้านการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนเป็นลูกหนี้จำนวน สามพันห้าร้อยสี่สิบหก ราย เจ้าหนี้จำนวน สองพันหกร้อยแปดสิบสาม ราย มูลหนี้จำนวน สองร้อยหกสิบสี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นสามพันหกสิบสอง บาท และได้ดำเนินการไกล่เกลี่ยเข้าสู่ระบบจำนวน หกร้อยเก้าสิบห้า ราย สำเร็จ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย มูลหนี้จำนวน หกสิบแปดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่สิบห้า บาท เป็นลำดับที่ สิบสอง ของประเทศ ด้านการจัดระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพล ได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอ ยี่สิบห้า ชุด และชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัด หนึ่ง ชุดได้บูรณาการร่วมกับตำรวจและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ดำเนินการจัดระเบียบสังคม ตรวจสถานบันเทิง สถานบริการ และสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ สามารถตรวจยึดอาวุธปืน จับกลุ่มผู้ลักลอบเล่นการพนัน ได้ผู้ต้องหารวมกว่า หนึ่งร้อย คน และการตั้งจุดตรวจจุดสกัดจำนวน สองร้อยแปด ครั้ง นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการด้านการบริหารจัดการขยะ เช่น โครงการธนาคารขยะ Recyclable Waste Bank ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนคัดแยกขยะรีไซเคิลในครัวเรือน การบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ถังขยะเปียกลดโลกร้อนอย่างต่อเนื่องเป็นต้น
ตีเล็กเทิดศักดิ์ใช่ไหม โอโก้คุณ กานนท์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน